สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านเลขที่สี่กับผมจุติพงศ์ผู้มูลครับ ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์การเมืองในเวลานี้ถือว่าเป็นวิกฤตวิกฤตประเทศไทยวิกฤตที่มีคนเดิน เรียกว่าเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยนะมีเวลานี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชัตดาวน์มีคนเดินนะตามแยกต่างๆถนนลนแคมหลายจุดโล่งไปหมดเพราะอะไรฮะไม่สามารถผ่านแยกไปได้เนื่องจากมีการจัดตั้งเวทีของม็อบกปปส หลายคนบอกว่าวันนี้สถานการณ์บ้านเมืองถือว่าวิกฤต แต่จุดกำเนิดของการวิกฤตเนี่ยมันวิกฤตจากอะไร วันนี้เรากำลังแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุหรือเปล่า หลายคนนะที่เป็นกลุ่มที่นิยม ม็อบกปปสก็บอกว่าเหตุที่มันวิกฤตประเทศไทยตอนนี้ก็เพราะระบอบทักษิณ ระบอบทักษิณโกงบ้านกินเมือง ระบอบทักษิณโกงการเลือกตั้ง ระบอบทักษิณอย่างโน้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายทำไมประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศจึงเลือกระบอบทักษิณ ผ่านการเลือกตั้งนอมินีไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทยไม่ว่าจะเป็นพลังประชาชนไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยจนถึงปัจจุบัน และจะยุบอีกกี่ครั้งก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าการที่บอกว่าระบอบทักษิณโกงนู่นกินเมืองอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย แต่สุดท้ายประชาชนก็เลือกเนี่ยมันคงจะมีอะไรที่ผิดแผกไปจากคำว่าระบอบทักษิณทำให้เกิดวิกฤตแน่ หลายคนบอกว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ย มันเป็นวิกฤตที่ประเทศไทยยังไม่ปฏิรูปเพราะฉะนั้นต้องมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง หลายคนบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย และทำไมที่ผ่านมาประเทศไทยมันถึงอยู่กันได้ในภายใต้ระบอบประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญเนี่ย ถึง เจ็ดสิบแปดสิบ ปีทำไมถึงอยู่กันได้แต่ทำไมวันนี้ถึงอยู่กันไม่ได้ รอเลือกตั้งแล้วไปปฏิรูปทำไมถึงรอกันไม่ได้ เขาบอกว่ามูลเหตุแท้จริงไม่ใช่วิกฤตจากระบอบทักษิณ มันเป็นวิกฤตของพรรคประชาธิปัตย์ครับ เหตุผลที่บอกว่าเป็นวิกฤตพรรคประชาธิปัตย์มีคำถามอย่างนี้ครับ เป็นคำถามตัวเลขที่น่าสนใจของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์บอกว่าวันนี้เนี่ย ไม่ใช่เพราะพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชนในอดีตที่ถูกยุบพรรคไทยรักไทยในอดีตที่ถูกยุบ มีคะแนนเสียงท่วมท้น ไม่ใช่ว่าจะคนดีมาทำให้เป็นคนดีน้อยลงไม่ใช่ฮะแต่เกิดจากปัญหาของพรรคที่เป็นพรรคฝ่ายค้านอย่างประชาธิปัตย์มีคะแนนน้อยเกินไป การที่มีคะแนนน้อยเกินไปก็เลยทำอะไรไม่ได้อย่างใจ ต้องเข้าใจนะว่าพรรคประชาธิปัตย์นี่คือตัวแทนฝ่ายอำนาจนอกระบบ พรรคประชาธิปัตย์คือตัวแทนอำนาจเก่าหรืออำนาจฝ่ายอำมาตย์ซึ่งกำลังจะหมดอำนาจในไม่ช้านี้ พรรคประชาธิปัตย์ได้คะแนนน้อยเกินไป บอกดีอย่างนู้นต้องปฏิรูปอย่างนี้นะครับแต่คะแนนเสียงที่ออกมาเนี่ยคนเหมือนไม่เชื่อ เลือกตั้ง ยี่สิบเอ็ด ปีจึงแพ้มาตลอดนะครับไม่ได้สมหวังในอดีตที่ผ่านมาได้เป็นรัฐบาลเพราะมีคนอุ้มสมทั้งนั้น สามสิบห้า ปีตลอดระยะเวลาที่นายสุเทพเทือกสุบรรณคอยพร่ำพูดบนเวทีม็อบกปปสบอกว่า สามสิบห้า ปีของการต่อสู้เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ ไม่ตอบโจทย์การปฏิรูปประเทศไทย ปรากฏว่าสามสิบ สามสิบห้า ปีบนเวทีการเมือง ในสภาของนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยเราไม่เคยเห็นนายสุเทพพูดสักครั้งเรื่องการปฏิรูป ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยฮะปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์นายสุเทพก็ไม่เคยพูดถึง แต่ออกจากพรรคประชาธิปัตย์ลาออกจากสสมาพรรคเดียว ตัวเองกลายเป็นเทวดาในกลุ่มม็อบกปปสขึ้นมาทันที บอกว่าตัวเองจะปฏิรูปประเทศไทยปฏิรูปจะไม่ให้มีโกงนะไม่ให้มี การคอร์รัปชันไม่มีโกงการเลือกตั้งมีการปฏิรูประบบตำรวจการเลือกตั้งผู้ว่าราชการทุกจังหวัดปฏิรูปศาสนาแล้วก็เรื่องของ การแก้ไขปัญหาการทุจริตเลือกตั้งต่างๆสุเทพเพิ่งออกมาพูดกลายเป็นคนดีบัดเดี๋ยวนี้ ชั่วข้ามคืนเท่านั้นจากสสไม่มีราคานะฮะมีปัญหาการทุจริตโรงพักสามร้อยเก้าสิบแปดแห่งมีปัญหาการฮุบที่ดินเขาแพงกลายเป็นเทวดาในหมู่ไพร่พลม็อบกปสขึ้นมาทันที วันนี้มีภาพสะท้อนที่น่าสนใจว่าวันนี้สุเทพเทือกสุบรรณและม็อบกปปสหวังอะไร ล้มระบอบทักษิณแล้วจบฉะนั้นไม่ อย่างนั้นหรือไม่ใช่ฮะ มันมี คำถามหลายคำถามที่คนกำลังมองว่าวันนี้ประเทศไทยทำไมต้องเดินหน้าเลือกตั้ง โดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ด้วยซ้ำ คนที่เคยเป็นแฟนพันธุ์แท้พรรคประชาธิปัตย์ เลือกพรรคประชาธิปัตย์มาตลอดวันนี้ยังต้องนะผลักดันนะให้พรรคประชาธิปัตย์เข้าสู่กระบวนการ ไปฟังเสียงคุณวิทย์นะฮะหลายคนอาจจะรู้จักเขาในนามเสนาวิทย์ในอดีตรายการยุทธการขยับเหงือกเขาพูดไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ครับ
ผมบ้านอยู่ดอนเมืองผม เลือกผู้แทนประชาธิปัตย์ตั้งแต่ไม่มีไม่มีหวังลิบหลีจนครั้งล่าสุดคุณอี้แทนคุณได้ได้คะแนนเสียงเป็นผู้แทนผมดีใจมากมากหลังจากที่เขา จัดมีปัญหาเรื่อง นิรโทษกรรมสุดซอยผมไปเลย ผมรู้สึกว่าผมโดนข่มขืนผมผมยอมไม่ได้ผมออกไปออกไปลุยไปไหนไปกัน ที่นายกยิ่งลักษณ์ประกาศ ยุบสภา ผมดีใจมากผมก็ ผมก็ขอบคุณนายกยิ่งลักษณ์ด้วยก่อนหน้านี้ผมจะเรียกนายกยิ่งลักษณ์ด้วยสรรพนามอื่นๆแต่ตอนนี้ผมผมเคารพเขามาก เขาเขาแสดงสปิริตของนักการเมือง ที่ที่ผมโอเค คือเราเราต้องไปไปเลือกตั้ง ผมคิดว่า มันเป็นการแก้ปัญหา ที่ที่เป็นสากล เป็นการแสดงความเคารพสังคม เคารพตัวเองด้วยเคารพทุกคน เป็นการวันที่คุณเดินออกไปนั่นนะคือการไปเป็นการบอกพิสูจน์อย่างแท้จริงเลยด้วยว่าคุณเคารพสังคมเสียงบประมาณไม่เป็นไรผมผมบอกเลยนะนั่นคือค่าใช้จ่ายอ่ะค่าน้ำมันของระบบประชาธิปไตยอ่ะ
ปกติเนี่ยผมเป็นคนมี ความรุนแรง
ครับ
ก็วันนี้ผมจะคุยกับด็อกเตอร์ด้วยเหตุด้วยผล
ครับ
แรงมาเนี่ยผมแรงกลับ
ครับ
ผมอยากจะไล่ยาวถึง สมดุลของสภาเสียก่อน
ครับ
สมดุลของสภาคือเรามีห้าร้อยคน คณิตศาสตร์ง่ายๆสองร้อยห้าสิบเอ็ดขึ้นไปคุณจัดตั้งรัฐบาลได้
ใช่ครับ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับปัญหาคือคนภาคฝั่งหนึ่งเนี่ย มีคะแนนเสียงมากเกินไป
อ๋อ
เมื่อมีคะแนนเสียงมากเกินไปเขาก็คิดว่าเขามีคะแนนเสียงเขาจะทำยังไงก็ได้กับคะแนนเสียงที่ได้มา
ครับ ครับ
ผมมองต่างกันครับ
ครับ
ผมมองว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันได้น้อยเกินไป
อืม
ทำไมได้น้อยเกินไป ก็เพราะว่าสองปีที่แล้วเนี่ย บริหารไม่ดีก็ประชาชนเขาไม่เลือก
ครับ ครับ
มันก็เป็นไปได้เพราะมันเลือกมาไม่ถึงเลือกมาน้อยเกินไปเมื่อมีคะแนนน้อยเกินไปก็มีอำนาจตรวจสอบน้อยเกินไป
อ๋อครับก็เลยไม่พอใจ
เมื่อมี เมื่อมีอำนาจตรวจสอบน้อยเกินไป
ครับ
ก็ทำอะไรไม่ได้ในสภา
ครับ
เมื่อทำอะไรไม่ได้สภาก็มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน เฮ้ยมึงต้องซอกสู้นอกสภา
ครับ
ตรงนี้แหละครับคือปัญหา คนจะว่าผมว่า มองยังไงผมก็มองผมอย่างนี้แหละครับ
ครับ
อาที่บอกว่าระบอบทักษิณผมบอกว่าระบอบทักษิณคุณเป็นคนเลือกทักษิณเอง
ครับ
คุณอย่าลืมนะเมื่อสิบปีที่แล้วนะคนกรุงเทพเลือกทักษิณเนี่ย
ครับ
ก็เลือกเองไม่ใช่เหรอครับ
ครับ
แล้ววันนี้คุณอาจจะเลือกระบอบใดระบอบหนึ่งอีกสิบปีคุณอาจจะไล่ก็ได้
ครับ
ใครจะไปรู้
อาจจะไม่ถึงสิบปีก็ได้
อาจจะไปถึงสิบปีก็ได้
ครับเพราะสมัยนี้มันสื่อสารกันฉับไวเหลือเกิน
ถูกต้องครับ
ครับแล้ว เหตุมันก็เกิดจากแบบนี้ แล้วทางแก้หรือทางเสนอเนี่ยหลายต่อหลายคนเสนอกันเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยมีกปปสของคุณสุเทพก็เสนอแนวทางปฏิรูปบ้านเมืองคุณชูวิทย์คิดยังไงครับ
คือ ผมอยากจะคุยกับคุณถึงคุณสุเทพนิดหน่อย
ครับ
คือไม่มีใครกล้าแตะคุณสุเทพ
ครับ
เพราะตอนนี้คุณสุเทพกลายเป็นลุงกำนัน
อืม
เป็นลุงกำนันผู้ที่ดูแลราษฎร
ครับ
ปกป้องราษฎรด้วยชีวิต
ครับ
นะยกมือกราบบนเวทีคุกเข่ากินกับม็อบกินข้าวกับม็อบ
ครับ
สังคมไทยต้องเลิกดัดจริต
ครับ
ต้องมองความเข้าใจในปรากฏการณ์นี้ให้ดี
ครับ
คุณสุเทพยังเป็นนักการเมืองอยู่ คุณสุเทพออกจากพรรคประชาธิปัตย์สามสิบวันไม่ได้หมายความว่าคุณสุเทพอยู่พรรคประชาธิปัตย์สามสิบปีออกสามสิบวันคุณสุเทพกลายเป็นลุงกำนัน
ครับ
ก็สังคมไทยมันดัดจริตอย่างนี้แหละครับ
ครับ
หูเบาเชื่อคนง่าย ปั่นได้ง่าย
ครับ
ผมเชื่อว่าพรบนิรโทษกรรมเนี่ยผมไม่เห็นด้วย
ครับ
ผมไม่ได้โหวตสามร้อยสิบเสียงเขาโหวตไปเอาละเมื่อมีการต่อต้านโอเค
ครับ
คุณสุเทพออกมาเล่นนอกเกมออกมาเล่นนอกสภา
ครับ
ในขณะเดียวกันก็มีการพูดคุยกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วครับ
ครับ
อันนี้ต้องยอมรับตรงๆเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่คุณสุเทพกับคุณอภิสิทธิ์ไม่คุยกัน
ครับ
อาจจะไม่คุยกันต่อหน้าแต่ลับหลังก็คงมาหนุนกันหนิงคุยกัน
ครับ
เมื่อคุยกันแล้วก็ต้องเห็นแล้วครับว่าการไม่ลงเลือกตั้งเนี่ย มันเป็นวิธีที่จะประสบความสำเร็จที่สุด
ครับ
ของพรรคประชาธิปัตย์ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจลงเลือกตั้งครั้งนี้คิดผิดซึ่งจริงๆใครก็รู้ฮะถ้าเป็นนักการเมืองรู้อยู่แล้วครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยย่อมไม่ลงเหตุผลที่ไม่ลงเพราะว่าการไม่ลงเนี่ยจะสามารถล้มรัฐบาลหรือว่าให้พรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ง่ายกว่าแต่วิธีการเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงอย่างที่คุณอภิสิทธิ์พูดวันนี้ผมบอกว่าคุณสุเทพเป็นเทวดา
ครับ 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 เอา
คุณสุเทพอยู่ในการเมืองสามสิบปีคุณสุเทพทำแบบนี้ได้ไหม มีใครยกย่องคุณสุเทพบ้าง
ไม่มี
ไม่มี
ครับ
เดี๋ยวคุณสุเทพก็โดนเรื่องเขาแพงเดี๋ยวคุณสุเทพก็โดนเรื่องโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่ง
ครับ
คุณสุเทพออกมาข้างนอกเนี่ยบอกว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วไม่ได้เล่นการเมืองแล้วคุณสุเทพกลายเป็นเทวดาโดยทันทีค
ครับ
ุณสุเทพเดินกับม็อบสามสิบวันกินนอนกับม็อบ
อืม
คุณสุเทพเป็นเทวดาเอาแล้ววันนี้ผมใครมาเถียงผมว่าลุงสุเทพลุงกำนัน
ครับ
ไม่ได้เป็นเทวดา
ครับ
สังคมไทยเชิดชูสังคมไทยม็อบคนดีก็เห็นว่าโอ้ลุงสุเทพนำนำนำกำลังออกมาต่อสู้
ครับกลายเป็นฮีโร่
อ้าวนี่แหละครับนี่คือสังคมไทย
ครับ อืม
ถ้าตราบใดที่ยังเป็นนักการเมืองอยู่ไม่มีทางหรอกครับวันนี้คุณสุเทพดังกว่าคุณอภิสิทธิ์อีกเรตติ้งสูงกว่าคุณอภิสิทธิ์อีก
ครับ ครับ ครับในฐานะที่คุณชูวิทย์ก็เป็นนักการเมืองเหมือนกันและเป็นฝ่ายค้านด้วย
ครับ ครับ
แล้วทำไมไม่ทำแบบเดียวกันล่ะครับ
ผมจะทำอย่างไรผมเป็นนักมวยบนเวที
ครับ
ผมต่อยข้างเวทีไม่เป็น
อืม
ด็อกเตอร์ไม่เห็นผมหรอกครับบนเวทีม็อบ
ครับ ครับ
ไม่เห็นหรอกครับเพราะผมใช้เวทีในสภา
อืม
ผมเหมือนนักมวยต่อยบนเวทีให้ผมมาต่อยข้างเวทีผมต่อยไม่เป็นหรอกครับ
ครับ
ถ้าผมจะต่อยข้างเวทีได้
ครับ
ผมต้องไปสวมมวยผมไม่ต้องสวมนวมผมต้องมาชกแบบชาวบ้าน
เอา ครับ
แต่ผมไม่ได้ทำตอนวันนี้มีผมมีตำแหน่งอยู่ผมออกแล้วก็จริงแต่ผมเป็นหัวหน้าพรรคอยู่
ครับ ครับ
จะให้ผมเล่นถึงขนาดว่าเอาออกจากนั่นแล้วไปบอกประชาชนว่าผมไม่เล่นการเมืองแล้วผมจะเอาวิธีเนี้ย นึกอยากจะล้อมที่ไหนก็ไปล้อมนึกอยากไปที่ไหนก็ไปปิด
ครับ
วันเลือกตั้งเนี่ยเมื่อวันจันทร์ก็ไปล้อม สนามกีฬาไทยญี่ปุ่น
ครับ
เขาไปแจ้งโรงพักก็ไปล้อมโรงพัก
อืม
ผมถามนิดหนึ่งเถอะครับ
ครับ
ไหนคุณบอกว่าประชาธิปไตยคุณต้องฟังเสียงข้างน้อยไง
ครับ
อันนี้คุณบีบบังคับผมนะ
ฮะ
ผมมีเสรีภาพนะผมจะไปไหนก็ได้เสรีภาพของผมยิ่งใหญ่
ครับ ครับ
ผมจึงจะไปกินข้าวที่ไหนผมจะเดินไปไหนผมไม่ได้ไปลุกล้ำสิทธิของคนอื่นทำไมจะต้องมาปิดกั้นเสรีภาพของผม
อืม แล้วนี่คุณชูวิทย์เนี่ยนะครับ โดน กระหน่ำซ้ำเติมให้มันเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน แล้วก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยทำไมถึงยังโดนล่ะครับ
ก็นี่นะสิครับวันก่อนหาว่าผมเอาข่าวเนี่ยที่เขาจะบอยคอตเนี่ยการเลือกตั้งครั้งเนี้ยไปบอกพรรคเพื่อไทยผมจะไปบอกเรื่องอะไรเขารู้กันหมดแล้ว
ครับ
เขาไม่รู้หรอกครับว่าคุณตัดสินใจยังไงแต่ปัญหาก็คือคุณไปบอกว่าใครที่ไปลงเลือกตั้งพรรคไหนที่ไปลงเลือกตั้งเป็นผู้ที่ต่ออายุให้ระบอบทักษิณคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงคุณอภิสิทธิ์ผมถามว่าคุณเป็นพรรคการเมืองหรือเปล่าคุณเป็นหัวหน้าพรรคพรรคการเมืองเนี่ยคุณไม่ไปผลักคนอื่นเขาเป็นมารแล้วคุณเป็นเทพอยู่คนเดียวคุณเป็นฮีโร่คุณเป็นพระเอก
ครับ ครับ
คุณอภิสิทธิ์คุณเป็นพระเอกอยู่คนเดียว มันเป็นไปได้ยังไงล่ะครับการทำงานด้วยกันมันต้องมีพรรคหลายพรรคมีอุดมการณ์หลายอุดมการณ์ผมลงหรือไม่ลงมันเป็นอุดมการณ์ของผมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณอภิสิทธิ์หรือเกี่ยวอะไรกับคุณทักษิณเลย
ครับมีคนบอกผมว่าแล้วประชาธิปไตยเนี่ย ในแบบที่เราเป็นกันอยู่เนี่ยไม่เหมาะสำหรับประเทศไทย เอ่อกปปสเขาพูดเนี่ยนะเขาต้องการแบบของเขาคุณชูวิทย์คิดยังไงกับเรื่องนี้
คือผมผมคิดว่าเอ่อกปปสเนี่ยหรือไอ้กปปอะไรทั้งหลายเนี่ยนะอ่าไปหาวิธีการแล้วก็ไปคุยกับบรรดาอาจารย์บางคนที่ ตกกรอบไปแล้ว
ครับ
คือบางคนอาจารย์บางคนก็ตกเกษียณไปแล้วบางคนก็อยากดัง
ครับ
ผมเรียนให้สั้นง่ายๆนะฮะ ไอ้วิธีการที่ทำแบบเนี้ยคุณปฏิรูปทำไมคุณถึงเพิ่งคิด คุณสุเทพ
ครับ
เป็นนักการเมืองมาสามสิบปีอยู่ในสภาสามสิบปีเคยพูดคำว่าปฏิรูปสักคำไหม
อืม ครับ
อ่ะผมถามตรงๆผมไม่เคยได้ยินเลย
ครับ
และที่สำคัญคือพรรคประชาธิปัตย์ไปรวมแล้วและพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเคยคิดจะปฏิรูปไหม
ครับ
พรรคตัวเองเคยคิดปฏิรูปเปล่า
เห็นเห็นมีคนคิดปฏิรูปอยู่
ก็เลยไม่เป็นรองหัวหน้าพรรคไงคืออลงกรณ์พลบุตรไงพอบอกอยากจะปฏิรูปเขาก็ไม่เอาด้วย
อ๋อ ครับ อืม
ก็ผมถามง่ายๆแหละครับเมื่อคุณคิดจะปฏิรูปอะทำไมคุณไม่ปฏิรูปบ้านตัวเองซะก่อน
ครับ
เอาคุณไม่ปฏิรูปบ้านตัวเองคุณบอกว่าคุณจะปฏิรูปปฏิรูปผมก็เพิ่งได้ยินนะครับอ้าวที่เขาพูดมานะคุณฟังเรื่องการคอร์รัปชัน
ครับ ครับ
ก็ไม่ใช่เลยครับไอ้เรื่องคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ๆตัวคุณสุเทพทั้งนั้นน่ะ
อ๋อครับ
ประการที่สองคุณอยากจะปฏิวัติโครงสร้างตำรวจปฏิรูปโครงสร้างตำรวจ
อืม ครับ
ก็ไม่ใช่คุณสุเทพอีกแล้วครับที่เขาก่อนเป็นรองนายกควบคุมตำรวจ
ครับ
แล้วไปย้ายคนนู้นคนนี้
แล้วทำไมไม่ทำตอนนั้น
เอาทำไมคุณไม่ทำตอนคุณดูแลตำรวจล่ะ
ครับ
เอ้าสามเรื่องการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
ครับ
เอาเรื่องเลือกตั้งครั้งที่แล้วทำไมคุณลงล่ะ
อืม
ก็คุณก็ยังแข่งขันมาทุกครั้งเนี่ยแล้วทำไมครั้งนี้ถึงเกิดจะไม่บริสุทธิ์ขึ้นมา
ครับ อืม
ผมอยากจะให้ม็อบมวลมหาประชาชนเหล่านี้ฉลาด
ครับ ครับ
ฉลาดนะ คือคุณไปดูละครเนี่ยคุณไปดูลำยองมากไปหรือคุณไปดูละครอะไรมากไปผมไม่รู้แหละ
ครับ เรียกดูน้ำเน่ามากไป
แต่นี่มันเรื่องจริง
ครับ
ถ้ามันเรื่องจริงแต่คุณอยากคุยกับผมอะผมก็จะพูดให้ฟัง
ครับ
การต่อสู้ของพรรคการเมืองสองพรรคเนี่ย สองฝากฝั่งเนี่ยที่อาจารย์บางคนที่อยู่แถวบางกะปินี่ตรงนี้ได้เนี่ยมาพูดบอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยมันเหมือนกับปฏิวัติฝรั่งเศส
ครับ อืม
ผมบอกคุณพูดได้ไงการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ของประชาชนส่วนเดียว
ครับ อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ของประชาชนสองฝากฝั่ง
ครับ
มันมีเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยแต่รวมหนึ่งเป็นเห็นด้วยเนี่ยเดินไปบนถนนเนี่ยแบบสิบสี่ตุลาไม่มีปัญหาหรอกครับไอ้อย่างนั้นมันจบ
ครับ ครับ ครับ
แต่นี่คุณมีสองฝั่งคุณจะบอกว่าคุณนำอยู่คนเดียวอ่ะเอาไปประท้วง
ครับ
อาจารย์อะไรที่นั่นนะบอกว่ามีสองแสนสามแสนถือเป็นผู้นำอ่าหนึ่งเสียงของวินมอเตอร์ไซค์มันไม่เท่าหนึ่งเสียงของด็อกเตอร์
ครับ อ้าว
ของของคนที่มีเงินเพราะคนมีเงินเนี่ยมัน
อ่า
จ่ายเงินค่าเสียภาษีได้เป็นล้านล้าน
อ่า
คะแนนเสียเสียงของมันหนึ่งเสียงเนี่ยต้องเยอะกว่าเสียงของวินมอเตอร์ไซค์
ครับ
แท็กซี่
ครับอันนี้ก็หลักเสมอภาคก็ล้มเหลวเลย
ก็ก็ผมถึงบอกไงครับว่ามันเป็นการต่อสู้ของชนชั้น
ครับ ครับ
คนไม่เข้าใจผมบอกว่าอเมริกาก็มี
ครับ
ดีโมแครตกับรีพับลิกัน
ใช่
อังกฤษก็มี Conservative กับ Labour
ใช่ครับ
แต่การต่อสู้ของต่างประเทศนั้นเป็นการต่อสู้ที่พัฒนาแล้วแต่การต่อสู้ของไทยมันเหมือนต่อสู้ของเด็กวัยรุ่นที่ยังไม่รู้จักตัวเอง
ครับ อืม
ยังไม่รู้จักตัวเองดีพอว่าเรากำลังต่อสู้กับอะไร
ครับ
เมื่อผมเห็นต่าง
ครับ
ก็ด่าผม
อืม
อ่าชูวิทย์มันคือผลักให้ผมเนี่ยไปอยู่อีกฝั่งนึงทั้งที่ผมไม่ใช่
ครับ
ผมไม่เห็นด้วยกับนิรโทษกรรม
ครับ
ก็ผมก็ไม่เห็นด้วยผมออกไปประท้วงอ้าวแล้วผมผิดเหรอผมไปประท้วงก็ผมก็ประท้วง
ใช่ ก็ไปเห็นเห็นเห็นไปเดินอยู่ด้วย
ถูกต้องฮะแต่เมื่อมันมากเกินไปผมบอกเอ๊ะนี่มันไม่ใช่แล้วมึง
ครับ ครับ อืม
คุณเป็นนักฉกฉวยโอกาสแล้วพอคุณเห็นกระแสขึ้นมาคุณก็เลยเอามาเป็นตีขลุมมาเป็นของตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
ผมบอกอย่างนั้นไม่ถูกผมไม่เล่นด้วยหรอกครับเอง
ทั้งสองคลิปที่ผ่านไปแล้วนะครับคลิปที่หนึ่งจากคุณวิทย์พิมพ์กาญจนพงศ์ หรือเสนาวิทย์จากรายการอดีตซึ่งเป็นรายการยอดนิยมยุทธการขยับเหงือกคนแรกที่คลิปที่ผ่านไปก็คือแฟนพันธ์แท้พรรคประชาธิปัตย์เขาพูดถึงการเลือกตั้งว่าอย่างไร คลิปที่สองเป็นคลิปจากรายการอิชชูช่อง เอ็น บี ที นะครับต้องขอบคุณช่อง เอ็น บี ที ด้วย จากการสัมภาษณ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ ทั้งสองคลิปเนี่ยสรุปได้รวมความว่าคือพรรคประชาธิปัตย์ แพ้แล้วแพ้อีกแพ้ซ้ำซาก เลยต้องการเข้าสู่อำนาจด้วยวิธีการเรียนรัฐ ไม่ใช่วิธีการในสภาแต่ไปใช้วิธีการข้างถนนหรือการชัตดาวน์เพื่อต้องการล้มรัฐบาล แล้วก็คุณชูวิทย์ก็บอกชัดสังคมวันนี้ที่มันมันวิกฤตเนี่ยเพราะว่าสังคมไทยมันดัดจริต ดัดจริตว่าจะต้อง เอ่อนู่นเป็นต้องปฏิรูปก่อนจริงๆไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้มาก่อนเลยแต่ดัดจริตต้องต้องมาปฏิรูปบัดเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคนไทยถ้าไม่ดัดจริตจริงต้องเข้าใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือหัวข้อที่คุณชูวิทย์ว่า นอกจากนี้แล้วยังมี Facebook ของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์บอกไว้น่าสนใจบอกว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์หากยังสู้ทักษิณไม่ได้ คุณอภิสิทธิ์ลาออกเลยดีกว่าแล้วให้คนอื่นเขาเป็นหัวหน้าพรรคแทน บ้านเมืองจะได้ไม่เสียหาย ประชาชนจะได้ไม่ล้มตายต่างชาติไม่ประณามว่าเราใช้วิธีการไม่เป็นประชาธิปไตยไปล้มทักษิณอันนี้คือ เฟซบุ๊ก ของของชูวิทย์คือถ้าจะไปล้มทักษิณมันต้องใช้วิธีการเป็นที่เป็นประชาธิปไตย แต่ตราบใดที่ไม่ใช้วิธีการที่เป็นประชาธิปไตยการไปล้มทักษิณก็เหมือนการใช้วิธีที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ก็คือวิธีการเผด็จการนั่นเอง วันนี้เรากำลังจะเดินหน้าไปยังไงเนี่ยคนที่พูดดีอีกคนหนึ่งนะครับเป็นคนภายในพรรคประชาธิปัตย์เป็นลูกหม้อพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่อ้อนแต่ออกเล่นการเมืองก็อยู่พรรคประชาธิปัตย์มาตลอด คนคนนั้นชื่อพิเชษฐ์ พันวิชาติกุล พิเชษฐ์พันวิชาติกุลเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยุคพรรคประชาธิปัตย์เรืองอำนาจ วันนี้พิเชษฐ์พันวิชาติกุล รู้สัจธรรมพรรคประชาธิปัตย์แล้วแม้ว่าจะเป็นคนกระบี่เป็นคนใต้โดยกำเนิดเนี่ย คุณพิเชษฐ์พูดไว้อย่างน่าสนใจว่าวิธีการที่ประชาธิปัตย์เดินเกมในขณะนี้เนี่ย เป็นการเดินเกมที่ผิด และก็ถ้ายังเป็นอยู่เช่นนี้เนี่ย พรรคประชาธิปัตย์จะไม่มีโอกาสเป็นรัฐบาลได้อีกเลย คุณพิเชษฐ์พันวิชาติกุลวันนี้ ตัวเขาเองเนี่ย นะเคยอยู่ในกลุ่มกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ แต่วันนี้เป็นเพียงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เล่าถึงเหตุการณ์การชุมนุม ของม็อบกปปส พาคนไปเดินนู่นเดินนี่ทุกวี่ทุกวัน จนกระทั่งครั้งหนึ่งบรรทัดทองเกิดเหตุการณ์ขึ้น คุณพิเชษฐ์ พันวิชาติกุลบอกว่าวันนี้มีคนในม็อบไปเสียชีวิต คนตายไม่น่าสงสารคุณพิเชษฐ์พูดอย่างนี้นะ คนตายไม่น่าสงสารแต่ผู้ที่น่าสงสารคือแม่และลูก ที่ต้องกำพร้าไปตลอดชีวิต พร้อมระบุว่าถ้าม็อบยังขับเคลื่อนอยู่อย่างนี้อย่างที่เป็นอยู่ในเวลานี้ ชั่วชีวิตที่ผมเหลือคุณพิเชษฐ์บอก จะไม่มีโอกาสเห็นพรรคประชาธิปัตย์กลับมาเป็นรัฐบาลอีกแล้ว นี่คือสิ่งที่สมาชิกลูกหม้อพรรคประชาธิปัตย์พูดอย่างน่าสนใจว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงสรุปตอนท้ายว่า วันนี้วิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นวิกฤตเพราะใคร หลายคนพูดถึงผมไม่ได้พูดเอง มันเป็นวิกฤตเพราะระบอบทักษิณ หรือมันเป็นวิกฤตของการเมืองนอกระบอบ นะฮะเรากำลังพูดถึงระบอบทักษิณแต่ส่วนหนึ่งว่าปัญหาวิกฤตขนาดนี้ เป็นวิกฤตของพวกนอกระบอบหรือเปล่าถามตัวท่านเองครับสวัสดีครับ